นี่คือบริเวณภายในศาลา ภายในศาลาใหญ่
กันที่หนึ่ง ทศพร
เทศที่หันวันนี้ ทศพร จานกันมาว่างเลย ผู้นั้นสิบาทยี่สิบบาท ท่าน เออ
มีธุรกิจ
นะ
แต่เดี๋ยวนี้ กิจอบต
มันลงไป
ม้วนไปลงในนี้
จกสลากกันนะพี่น้องเนาะนี่จกสลากกันเทศ
คนคนมานะ เอาคุณนี่
เพิ่นกำลังจัดการกรรมการ
ผู้ใดจกมานะ อธิษฐานมานะอธิษฐานก่อน
กำลังจัดการจกสลากกันเทศนะครับพี่น้อง
อธิษฐานก่อน
เตรียมไว้สำหรับมื้ออื่น
เนี่ย
เนี่ยตั้งเลยตั้งเลย แม่งเอออ้วนจะต้องมาแน่
เออบ่ต้องยัง
เออกระย่างหัวมันเถอะ กำลังนับก้อนกูมาเกิดให้
ว่าถ้าได้เฮ็ดบุญน้ำมูลให้
มันมันได้เกิด
ว่าถ้าได้เกิด
วันนี้มาเดี๋ยวจะลงมาเกิดผู้ใดเป็นพญาผู้ใดบัด
มาต่อจากนี้เลยมั้ง
เนี่ยเพิ่นพ่อแล้ววันนี้มาพาน ไปมาพาน
ป้ายพาพระเวท สู้โศกันหาสาลีนะครับพระเวสสันดร พระเวสสันดรทาง พระเวสสันดร ท่านลูกท่านเมียนะครับท่านลูกท่านเมีย ท่านนางมัดซีนะครับ นี่ต่อไปสู้ลูกสลันสิจำบ่ได้ นี่คือวันเพิ่นสิมา เป็นนั่งธรรมาสเทศนะครับพี่น้องเทศสิบสามกันนะครับ เตรียมงานเตรียมการไว้ แปลกๆนะครับพี่น้อง ผู้ลูกหลานๆที่บ่เคยเห็นนะครับ จัดไงนะครับวัดป่าบ้านนาไฮจัดไง บุญ มหาศาสตร์นะครับบุญมหาศาสตร์บุญเทศ มหาศาสตร์นะครับ พระเวสสันดรชาดกนะครับ
วานาประเวศ โอ้แม่โจ้ก็ได้วันนี้โรงเรียนแม่โจ้ วานาประเวศโรงเรียน
นี่ยังวันนี้เรื่องนั้น
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องอยู่
จึงลูกจึงมา
เรารับเบิด
อันใด
ไหม
วันนั้น
วานาประเวศพระเวสสันดร อันนี้มีผู้เดียวเนี่ยก็รอดนะ
กันที่สามอีหยังหัน
กันทันนะ ทานกันเหมือนกัน
ภาพอย่างเดียว
อืมทานกัน มีสี่คน
เวลาถือตอนไหนถือ
ไม่พวกไม่ออกเพิ่นมาจกกันนะครับนักจกสลากกันกันเทศนะ
ตอนตอนตอนที่ป้าบอก
แปดนี้มันกุมารกุมารนี่ก็คือ
ครับ
อยู่บ้านละ
จกกันเทศ
พามจุงยกจออยู่เนี่ย ตอนตอนพามมาขอ ลูก พระเวกทานลูกในพาม
เอาจบ
กันหา กุมารนี่คือกันหาชลีละกันกันหาชลีละ
อันชีวิตเนี่ยเขาให้หน่อยโชคหน่อย
มหาราช
สิได้ออกเข้าละทัดแท้
อืม
เขียวออกเด้อให้
มหาราชยัง
อืม
หมู่เพิ่นได้มาหลาย
เขาไปวังแล้วมหาราช
หาร่างได้ไม่ออก
เอาเบิ่งให้แน่เนี่ยอย่าเฝ้าเถอะเอาให้ให้ได้เอานั่นมาก่อน
จกถูกไหม
เพราะอันที่บ่ครบ
อืมมันสิบ่คบกันครับ ทานกันเอามีอีกผู้นึงและบัดนะ
นี่
อ่าทานกันนะ
ตอนเลย
ๆกับไผล่ะ
อ่ากับพระรอดกับแม่ตุนิด
โอ้
เอาทาอีหยังกอกว่าสิจบแล้วมื้อนึงเนี่ย
เอาจบ เอาจบ
เอาลงแม่แม่
จบ ไผเฮาก็เอานี่เอาไป
ข่อยสั่นว่า
เขียนแล้วเขียน
ใส่ไว้
เป็นเจ้าของมีเลย
แล้ว อืม
ได้แค่กันได้กับไอ้ต้น ไม่เกี่ยวอะไร
ลำบากคือกัน
อันนี้กุมารอีกแล้วกุมาร
ไปโจกเอาของเก่าแม่ต้นเลยเนี่ย
นี่ผัวบ่มีเนาะกุมารนำกันเนาะ
เออ เออโอ้ยหลงหอดอันซื้อลูกข่อยเนาะ
เอาไปจก ไปจกแม่
เอาจก เอามาจกจก
คนแน่คนคนแล้วก็โจ
นี่ แม่ดวงไผ
เขียนหนังสือพวกนั้น
คนกัน
เอาเขียนชื่อลูกความคุณน้อง
เขียนชื่อไว้เนี่ย
เขาก็เขียนไว้เขียนไว้เออ
ถือกันใดน่ะ
เวลากันนี่ก็สิบอกว่า
กันที่
อันชื่อกันเดียวกัน
ผู้นั้นผู้นี้เด้อได้กันนี่
กันที่หนึ่งจนฮอดกันที่สิบห้า
อืม
ตกกลุ่มไหน
น่ะถือกันได้ก็
เออถูก
อะไรเขาเข้าไปพร้อม
เพิ่นก็
ผู้ใดถูกอันใดก็จำเอาไว้นะจำเอาให้เจ้าของ
กันตัว
ได้มาใส่น้ำเพิ่นเพิ่นฮอดกันนะ
เอาจุดสิบ่กับยายรอดสองคนนี่บ่เนี่ยอันเนี้ยอยากเที่ยว
อันวานประเวศกันที่สี่ โอ
เอากระเทียมแยก
มือหมูสิ้มาอีกมือหมูสิมาอีกอยู่
เบิ่งพอนั่นแหละเนี่ยน้องพระเวสสันดรเนี่ยเนาะ
บอกเขาเจ้าสิโจกเบิ้
เป็นยัง
เบิ่งด้วยใจใส่อันใจอัน
ลละมือ
ทำบุญสุนทานนี่นะเพิ่นนะนี่อย่างกระทานมัดนะพระเวสสันดรนะ
ตอนนั้น
สาธุได้ไหมเออ
ยกมือใส่หัวสาธุระลึกเอา
เบิ้งอัน
จักกันยังสิแปด
เบิ้งเบิร์นพ่อแม่ว่ากันได้กันที่เท่าใด
โอ้เป็น นั่นละเมอเนี่ย
นี่ก็ได้กระดวงเข้าตามมาแล้วที่
โตเปิดเบิ้งเบิร์นกันที่เท่าใดเห็นนะ
กันที่หก จุล พลบ่นะ
จุลพล
หกนี่แม่มองนี่
จุลพล
มองนี่หก
จุลพล
จุลพล
แปลว่าหยัง
จุลพลนี่เพิ่นแปลว่าอย่างไร
ไปเบิ่ง เอาเพิ่นเพิ่นยังอธิบายทุกฟังอยู่เบิ่งเพิ่นไปทางไหนแล้วบุ
ไปเบิ่งนะ อ่ะพลกันที่หก กันที่แปดเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานละเจ้าอ่ะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปเรื่อยๆนะยายเบลคือกันละบ่มีลูกมีผัว
ลามองเดียวกัน ได้ยัง ยายนิดได้ยังก่อน
ได้ยังก็กับ
ฮะ
ยายนิดได้ยังก่อน
ยายหลอด ยังก็
ยายนี่ได้อย่างก่อน
อย่างแล้วล่ะเอาแค่แล้วขันมาเขียนไว้ก็ยังจำบ่ได้จังว่า
กันที่สิบ
นั่นแล้ว
ต้องเขียนได้เห็นบ่เนี่ย
เอ็ด มหาราชโอ้เพิ่น
เขียนอยู่ต่อกับยายหลอดอยู่สั่น
นั่น
ต้องเขียน
ผู้อัน
ดวงไผดวงมัน
ผู้ร่ำผู้รวยนี่มหาราช
แค่เนี่ย
ด้วยถือได้แล้วแม่แม่ยศได้
เลยนะ
แม่ยัง
อ่ะ
ถือแก้ก็ได้บุนี่เพิ่นของ
สิบเอ็ด
แค่น่ะบ่
เงินเพิ่นบ่ยิงเพิ่นดวงบ่ได้เฮ็ด
แม่น้องมินตา
น้องมิแม่น้องมินตา
หยังอยู่สบาย
ไปแม่นโรคบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่
กันที่สิบเอ็ด
เออที่สามที่สามนั่น
มหาราช
ก็ปวดมือแล้วเด่น
โอ้ อ่ะมัด
เอาใส่นี่แน่
อันนี้เป็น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 ร้อยเข่าเนาะก็เป็นพวงเข่าเพิ่นเสียเพิ่นห้อยแล้วเพิ่นสิมามัด ไว้ประดับนะครับเนาะพี่น้องอ่า
ไปมาดหน้าต่างสั่นเจ้าว่า
อืมอืม จกกันเทศนะครับพี่น้องเนาะเพิ่นไม่ออกเพิ่นมาจกกันเทศนะครับ คนอธิษฐาน ภายในศาลานะครับศาลาใหญ่ ของเฮานะครับทำบุญจัดทำบุญเป็นนี่นานาศาลาใหญ่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ